มาที่เบื้องหลังละครฮอตฮอตฮอตของพระเอกวีระภาพกับนางเอกนุ่นวรนุชดาวเปื้อนดิน ที่ทั้งคู่มีฉากเลิฟซีนฉากนี้ด้วยกันนะคะแม่ก็หนุ่มวีนะสิคะเกิดหึงหวงสาวนุ่นก็เลยเกิดมีปากเสียงถึงขั้นทะเลาะกัน
แล้วการที่ดาวไปแย่งสามีคนอื่นอ่ะเขาเรียกว่าอะไร พี่กับเมียดาวไม่มีอะไรกัน อะไร
หนุ่มวีก็เลยกระชากสาวนุ่นมาจุ๊บจุ๊บจุ๊บซะเลย และด้วยความที่ทั้งคู่สนิทสนมกันมากๆ ก่อนจะจุ๊บกันนั้น หนุ่มวีก็มีปล่อยมุกทำเป็นเกรงอกเกรงใจหนุ่มต๊อดหวานใจสาวนุ่น ด้วยการยกมือไหว้ขวดน้ำสิงอย่างที่เห็นค่ะคุณผู้ชม
ขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตผ่านน้ำดื่มไปแล้ว ครับผม
ก่อนมาก่อน
ขอแบบว่าอันนิดนึง
ครับก็มันก็มีการแสดงไม่ได้แบบว่า รุนแรงก็ขอโทษเขาก่อนนะฮะ
ไม่กลัวน้องนกเขาว่าเหรอ
สนิทกันรู้จักกันเพราะว่าเคยเล่นละครด้วยกันมา
ง่ายๆ ใช่ อืม
ก็ดูแลแทนเขาไปหรือเปล่าคะ
ปลอดภัยปลอดภัย
โอเคครับผมโอเค
อย่างพี่วีเขามีขออนุญาตผ่านทางน้ำดื่มอ่าพี่นุ่นแล้วค่ะขออนุญาตผ่านทางไหนเนี่ย
ขอ ไม่ต้องขอ
ไม่มีไม่ต้องขออนุญาตใครเลยไม่มี
มันไม่ได้
ทำไมล่ะคะ
อืม ผมโสดครับ
เหมือนกัน
อีกแล้วกล้าพูดเต็มปากเต็มคำ
พูดอย่างนี้เดี๋ยวเป็นเรื่องอีกนะพี่วี
อีกเลย
โสดเฉพาะตอนนี้เออ
แม่แหแบบนี้เขาเรียกว่าไหลลื่นเป็นปลาไหลเอ้ยความสามารถเฉพาะตัวเปล่าจ้ะหนุ่มวี
โทษนะครับพี่ งงไหมล่ะงงไหมล่ะ